โอ้ยละหันเอ้ย หันมาฟังทางกำสารคามบ้านเมืองใหญ่ ความเป็นมาเพิ่นว่าไว้ ให้เฮาฮู้ แม่นทั่วกัน นอคนฟังเอ้ยโอ้ โอ้ยละนา อันนี้ยกอดีตแต่เข้าประวัติเก่าสารคาม ผู้ตั้งเมืองประทานน้ำเสือสารคามนี่ วันที่22สิงหา ปี 2408 องค์สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพอรสีเป็นคนสีประทานน้ำเป็นเมืองใหญ่มหาสารคามจังใดน้ำนี่ดอกต่อมา และในตอนต้นนั้นน่ามีบอกเราในตำนาน ปกครองแบบเทศาภิบาลกะว่านานเนาะพ่อได้ และทั้งพระองค์ทรงให้ท้าวมหาชัยหรือท้าวกวดเป็นคนแรกปกครองอยู่ในประวัติบอกให้หูในตอนนั้นได้เล่ามา และในปีเดียวกันนั้นน่าจังได้เปลี่ยนการปกครอง จากเทศาภิบาลเป็นจังหวัดตามขั้นล่องที่พระองค์ทรงวางไว้ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดใดแทนเจ้าเมืองนอคือ ว่า จนถึงปัจจุบันทั้งข้าหลวงทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด52คนแล้วศึกษาไว้ให้จื้อจำ160 ปีตั้งเมืองมาพัฒนาสู่กรรมนำสู่ความเจริญ ได้รับคำสรรเสริญทั่วไทยได้ย่อยองพุทธมณฑลอีสานดังกองเป็นอินทองได้ขุดพ่อดอกของเก่า พระสถูปเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์พระพุทธเจ้าตำนานเข้าได้เล่ามา ปี2530นั้นนาจังได้สร้างพระบรมธาตุนาดูนพอกพูนความศรัทธา ศรัทธา ต่อคนถึงไกลไกลมหาสารคามเฮายังได้ความดีบ่มีต่ำเป็นถิ่นฐานอารยธรรม ในอดีต 43 เมืองโบราณสุกรรมมาห่มตั้งดอกเหล่ากอ วัฒนธรรมการทอผ้านั่นก็สืบต่อกันมา เมืองผ้าไหมล่ำเลือคากะว่าคำเด้อขวัญไว้ สารคามยังได้เป็นใจกลางลากเส้นผ่าน เป็นสะดืออีสานจุดศูนย์กลางของกลุ่มบ้านอีสานกำดอกหมู่เฮา และเมืองแห่งการเรียนรู้ตักกศิลานครนี่ละเจ้าคือเมืองใหญ่สารคาม มีคำขวัญประจำจังหวัดงามงาม งามงามสู่คนเฮาจำได้ พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล่ำเลิกคาตักกศิลานคร มีคำกรย่อย่องสารคามจากอีกที กวีรัตนโกสินทร์ท่านนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ยังมงสีเป็นก่อนย่องดอกยกย่อ เมืองมหาสารคามนี้งามนัก งามด้วยรัก งามด้วยรู้คู่ถิ่นสยาม สืบสมบัติวัฒนธรรมความดีงาม สารคามคือคุณค่าสารคน และจนมาถึงปัจจุบันวันนี้160 ปีต้องฉลองให้ยิ่งใหญ่ ร่วมอำนวยอวยชัย สารคามปีใหม่นี้ผู้ว่าราชการจังหวัดวัฒนธรรมสารคามขอบงสีเป็นดีแท้ แก่หมู่เฮา โอ้ยเด้นอ โอ้ โอ้ โอ้ยละนาม